ที่เด็ดเอาโบราณก่อนครับ ชื่นใจ น้ำแข็งเปื่อยลงเรื่อยๆได้เยอะเรื่อยๆ ครับ ข้าวผัดต้มยำ มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วยครับผม ผัดต้มยำ หากินยากเลยครับเนี่ย ถึงเครื่องมากเลย หอมพริกตำเองสุดๆครับผม ถึงน้ำปลา กุ้งสดหวาน หมึกด้วยมีหมูด้วยครับผม เผ็ดสะใจครับ อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ สะใจ ซีดๆมาเลย แซ่บมาก ถึงเครื่อง มาครับเมนูโปรด หมูกรอบ ทำประมาณ กรอบ เขาแซ่บมากเลย ตัวแบบนี้แซ่บครับถั่วไร้พัง ทุกวันอาจเอิญถั่วปีครับผมถั่วภูมิ แซ่บมาก มาครับเรามานูเส้น 10 บาทครับผม ขึ้นมาเห็นน้ำตลาดนัดก็มีครับเมนูนี่พวกเส้นนั่นสิ แต่อยู่นี่ ใส่แบบ สปาเกตตี้รวมแบบผัด นี่เป็นผัดขี้เมาครับผม แซ่บมากเลย ถึงเครื่อง มักกะโรนีก็ยังมีอีกครับผม สุดยอด สมก็เป็น เชฟโรงแรมเก่า สุดยอด ที่เมนูของเด็ด นี่ครับผมที่เด็ด
ตำรวจไปซ่อมกัน
เบิ่งจากการพัดเรานะครับจากเมนูที่อยู่นะครับ
ว่า ตามมันครบแค่ตาไล่ไปเนี่ย
หิวแห้งแต่ไล่
เออเปล่าลูกน้องกูว่า
ป่วยให้เจ้าของหิวคักปานนั้น
ราศีวันนั้นมาเบิ่งเขาอันอยู่นี่ โรงงานส่งมาหาถ่ายรูปกันอ้อยนะ เขาญาติอ้อยหนีไปทั้งวันปีนี่
มันบ่คือหนุ่มๆเด้อหนุ่มๆหิวปานใดก็ทนได้
เออ
พอมีอายุหน่อยหิวแล้วมันไม่ได้มันสั่นเลย
แม่นี่เรียนเดี๋ยวสั้นพร้อมแล้ว
เมนูที่เด็ด เส้นอืดพอดีแล้วไปที่นี่ จิ้มปีก่อนครับผม ถั่วสดๆกับนี้แบบ จิ้มเลยครับผม ตรงนี้ ขอไปเลยปีไปเลยครับผมด้วยไงครับ
ไปเก็บใส่ พ่อใหญ่นี่เจ้าไปเก็บบักกอกใส่
ยัง
เก็บบักกอกใส่
เก็บแถวนี้ละข้างๆเลยละ
ข้างใส่
ข้างบ่มีเด้อ
ไม่ยาวครับผม
ฮะ นี่ตรงอนามัย
มันสุกแล้วบ่ทาง
เอา
ตรงอนามัยเนี่ยดิ
มันสุกแล้วบ่
นี่ ต้นตรงอนามัยเนี่ย
มันสุกแล้วติ
สุกก็สุกแล้วอ่ะกินมังดู
ที่มึงรู้จ้ะ
เอา
เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ใส่ถ้วย
ไม่รู้มันสุกหรือไม่สุกแล้วรู้แต่มันนิ่มแล้วนี่
ลุกละ
โอ้มันสุกแล้ว
มันหล่นเนาะ
เอาอะไรมานี่คือกัน มาใส่หอมด้วย
ตุ้มว่าบ่กิน
หมด มาหมด
มาถึงที่แล้วไม่กินก็ยังไงอยู่
กินแล้วก็กินยาโรคกระเพาะลงไปอีก ถ้าขอยาแล้วก็ยาเลยถึงมาขอยาแล้ว
ขอพลาไปนั่งบ่ล่ะ
พาราซื้อไว้ก็เบิดอยู่
ซื้ออะไรก็กินเล่น
น้ำหอมมันบ่ดีจ้าต้องซื้อไว้เป็น
มีกินมันเยอะเข้าไป เห็นก็ว่าพารา500ขึ้นกันเนาะ
โอ้น้ำนี่
วนเผ็ดทีหลัง
ไปยายพ่วง สำบายเนาะไว้ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกวยร้านตุ้มต้นตุ้มต้นอยู่ ไม่ได้ไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำสำบายเนาะกวยร้านตุ้มต้นตุ้มต้นอยู่
อารมณ์ช่วยได้ข้างหลัง แซ่บมากจริงครับไม่ต้องปรุงนะครับผมก๋วยเตี๋ยวต้มยำ จัดจานอยู่แล้ว โคกโบราณ
ร้านมือ ตาเมา
ยังยาวๆ
ยามจะนอนยากเด้อ
แต่ว่าคันแม่นอนแล้วก็4 โมงเลย
กว่ามันจะลงกว่ามันจะนอนให้
ห่อนไปทั้งปาก
ว่ายังไงเราฟังก่อน
ก็ต้องเอาด้วย
เอาเขาเจ้าตัดอ้อยออกนะเขาเจ้าปลูกมันเป็นฟาง
นะครับจัดการ ที่เหลือ10 บาทเยอะมาก เดี๋ยวมาลองเมนูใหม่ๆครับรอบหน้า เส้นจันทร์แบบเมนูดังของจันทบุรีเลยนะครับ
แล้วก็กลับไปเดี๋ยว
ใส่น้ำแล้วก็เลยเด้
คิดตันเบิดล่ะ
เอาไปกินหรือว่าเอาไปใช้เลย
บ่ใส่น้ำปลา
ฝีมือบ่ธรรมดาเลยครับผมไม่ต้องปรุงเลยอย่างเพิ่น
ว่าน้ำจันนี่หาแล้วผู้เดียว
ไปแต่สิกิน
แซ่บมาก
2บวก20บวก10บวก10
เห็นมัดเขายุกยุกยุกเจ้าก็เจ้า
มันมันทั้งเดียว เฮ็ดได้แต่ย่ำเสียย่ำแดดที่บ่ได้ร้อยไปนอน
อยู่บ่
บ่หลับไปนอนอยู่อย่างนี้
ที่เด็ดกับหมูกรอบ
กินพริกดิบก็เอาพริก
บอกเลยครับผม
เจ้าบ่าวว่า
42
ไปแค่ยิบ
50 52
52ตอน8 บาท
นี่ครับต้องมาลอง เมนูแปลกใหม่ แซ่บมาก ถึงเครื่องจริงข้าวเพิ่น นี่ครับผมเยอะมาก